นะครับผมบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณท่านใดนะครับผมเรียกว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC ด้วยความที่รำคาญแดดอย่างขึ้นนะครับผม อยากมาสวนมะขามเทศนะครับ เราก็จะบุกสวนมะขามเทศนะครับ วันนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าสวนมะขามเทศมี กินได้หรือยังนะครับผม FC นี่ครับเราจะเลี้ยวเข้าแล้วนะครับ FC ส่วนแม่แชมป์พาทำนะครับผมแม่แชมป์พาทำก็มีช่อง YouTube อยู่นะครับผม ก็เข้าไปกดติดตามกดชมคลิปในช่องแม่แชมป์พาทำได้นะครับผม เป็นสวนมะขามเทศนะครับ ก็ถือว่าหลายต้นพอสมควรนะครับผม แต่ดูเหมือนว่านะครับผม กำลังเป็นหมากนะนะน้อยๆนะ FC ยังไม่ใหญ่นะครับผม FC สุว่าแห้วเหมือนเดิมนะครับผม นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แดงกึมมาพูดไม่ค่อยฟังนะครับผมแดงกึมก็พูดไม่ค่อยฟังนะครับผมโอ้นะครับผมโอ้ โอ้นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับโอ้มะม่วงครับ FC ดูมะม่วง เอกกี้ มะม่วงอะไรนี่ มะม่วงอะไร นี่ครับผม นี่ นี่ครับผมมะม่วงอะไร แปลกมากนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็ทุเรียนครับโอ้โหทุเรียนตัวนี้น่าจะได้กินผลผลิตนะครับ FC ครับสวัสดีสวัสดีหยุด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  นี่ครับโอ้ครับต้นทุเรียน FC เป็นต้นแรกที่ได้รับประทาน ทุเรียนหรือเปล่านี่ครับผม โอ้ครับผม นี่ครับผมสวยงามมากน่าจะรอดครับต้นนี้นะครับ FC
นี่พวกเจ้ามาดูอะไรนู่น
ดูอะไรล่ะ
แม่แชมป์หน่อยใหญ่มากเลย
หน่อใหญ่ หน่อไม้เหรอ โอ้นะครับผม FC นี่ก็แม่แชมป์นะครับแม่แชมป์พาทำ FC
บ่ทันมีหน่วยปานใดดอก
เดยกึมบอกไม่เคยฟังแล้วเดยกึมบอกว่ายัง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 
เรื่องอะไรค่อยบอกให้ฟัง
เพราะว่าเข้า
ข้างหลังข้างหลังพวกคุณจะเตรียมถุงมานะ
ผมก็เข้าดูคลิปของแม่แชมป์อยู่
ใครเตรียมถุงเมื่อกี้นี่
เห็นเป็น2 สัปดาห์ที่แล้วผมก็เลยไม่ฟันธงเท่าไหร่
บอกแล้วว่าอย่าเตรียมถุง ถ้าเกิดมาเนี่ยต้องมาแบบไม่มีอะไรเลย มันจะได้นะ
นั่นนะไม่ตัดมาตัดความรำคาญไง
ใช่มา
รำคาญ
ตัดความรำคาญงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยากไปอยู่อะ
พูดอยู่นั่นแหละผมบอกยังยังก็ไม่เชื่อกัน
มาเที่ยวหาก็ได้ตัว
คิดดู
นะครับผม
พี่เอกจนไม่ถ่ายคลิปเลยนี่
นะ
มันอาย
รำคาญเนาะ
อายเขาหลายรอบแล้ว
นะ
ไปไหน
แม่
มาตัดความรำคาญ
เด้งกึมก็เกินไป
น่าเขาอยากมาน่ะบนอยู่ข้างหูอยากไป
นั่นแหละ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแต่เช้าอยู่
ผมก็ดูคลิปนะเห็น2 สัปดาห์ที่แล้วก็มันก็
เลาะเบิ้งอ่ะ
เลยยังไม่มีก็เลยแบบ
กินอยู่ดอก
บอกเด้งกึมอยู่ก็ไม่ฟังกันเนาะ
เอารุมเลยเอาที
มีแต่ฝรั่งนี่ล่ะ
เอาทีเอาทีทีเอาทีเถอะเอา
เต็มที่เต็มที่เอาเลยรอรถนี่
อย่านะอย่า หยุดเลยนะ มันมีตัวเมียแล้วตรงนี้มีแต่ผู้ชายล่ะ
มีแต่ผู้ชาย
ไม่ใช่มีตัวเมียตัวนั่นเอาเยอะเลยเอา
ขายไปแล้วลูกมันน่ะ
ครับผมโอเค
หลายปานใด
โอ้โหกี่ตัวนี่มาเนี่ย
มันเท่าไหร่
1 2 3 8 ตัว FC
70,000 กว่า
นี่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีครับผม FC
แปด
แปด
ดูเห่านู่นเห่านู่นนู่น
แปดตัว
นะครับ
เก้าตัว
เออ
ต้นทุน
หมา 10 กว่าตัวเนาะ
เออ อบอุ่นนะ อบอุ่นนะ
อบอุ่น
เออครับผม
แต่เวลาเกลือเข่าเนี่ยก็อบอุ่นคือกัน
ไม่เป็นไร เออ เมื่อ
เราก็มาสวนมะขามเทศตาม
นะครับผม เดี๋ยว
ตามตัดความรำคาญเนาะ
เออ นั่นแหละปัญหาของมันอ่ะ
แต่ว่ามาปุ๊บมันก็ไม่มีเนาะ
ไม่มี ก็บอกไม่มี บอกเป็นเดือนนู่นน่ะ เราเพิ่งมาแค่ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เอง
บาทนึงดิ
คนพูดไม่ค่อยฟังเลย
วันนั้นอ่ะ พาเราไปหาเห็ด
เออ
ทั้งที่มันหน้าแล้ง พาไปหาเห็ด เราก็ตัดความรำคาญ
เออ
พานางไปหาเห็ด พอมันไม่มีแล้วก็สมใจแล้วก็จบ
ครับ ครับ
รอบนี้ก็ตัดความรำคาญพามาซะ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็จบมารอบนี้แล้วก็จบ
จบ เออ ต้อง
แต่ไม่จบอีก
ต้องมีการดัดสักอย่างหนึ่งสักวันหนึ่งมีการดัดนะ
เรียกว่าประมาณสงกรานต์ยังจะได้กิน
เออ นะครับ
เจ้าบอกหน่อย
ประมาณ
เจ้าไปบอก
บอก บอกยังไง บอกคน
จะบอกงี้ สงกรานต์ค่อยมา
เออ บอกมันไม่ฟังหรอก เออ ผมก็งึดอยู่นะ
ประมาณสงกรานต์
เออ เด่นกึม สงกรานต์
เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็
เออ
จะมาอีกแหละ
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอะโวคาโดเนาะ นั่น ไป
พอได้กินไหมนะ
อะโวคาโดไป ไหน ไหน
มันเป็นหมากแล้วเหรอ
ไม่ ดูต้นมัน นี่นะครับผม FC แดงกึมนี่สุดยอด FC นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ไม่มีอะไรหรอก มาเฉยๆ นี่เห็นไหมนี่ นี่คือต้นอะโวคาโด FC นี่ครับต้นอะโวคาโดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรถ่ายก็มาถ่ายอะโวคาโดนี่นะครับผมเรา นะครับ อ้าว กินต้นมันนะ กินดอกมันนะ <laughs> นี่ครับผม นี่คืออะโวคาโดนะ FC นี่ใครไม่เคยเห็นก็มาดูเอานะครับ FC นะ นี่ครับต้นอะโวคาโดนะครับ นี่นะครับผม แต่ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกเป็นไง แต่เจ้าของบอกว่าต้นแบบนี้แหละอะโวคาโดนะครับผม ก็มีต้นโน้นด้วย ต้นโน้น นี่คือน้อยหน่านะครับ ส่วนนี้เป็นเงาะครับ เงาะนะครับผม เงาะนักเรียน เงาะโรงเรียนครับผม <laughs> เงาะนักเรียน ว่าไปนะครับผม นี่ครับผม เออ ครับ มาดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ มีแนวโน้มที่จะเป็นสวนที่ได้มาตรฐานนะ FC อนาคตนะครับผม แต่ก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นป่าหญ้านะครับผม ไม่น่าอยู่ครับ แห้งแล้งนะครับ FC แต่ตอนนี้คือพลิกฟื้นมาเป็น ผมทำคลิปหลายคลิปแล้วแหละนะครับผม ทีนี้ก็มาชมอีกหนึ่งคลิปนะครับผม หวังว่าจะชมได้อยู่นะครับผม ไม่เบื่อนะครับ FC คือเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจจะกล้าลงทุนนะครับผม คือจากเป็นพื้นที่นานะครับ ตรงนี้นาก็น่าจะไม่ มันสูงกว่านะครับผม มีคนโทรมาครับ ใครโทรมาครับผม โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม รอครับ รอสวัสดีครับ